ฮัลโหล มีคนดูหรือยังนะ Hi สวัสดีทุกคนนะคะผม Hi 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 เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล มาแล้วไปเปิดไฟห้องมาเมื่อกี้มันมืดมากเลยกลัวคนมองไม่เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้คือไลฟ์ที่เอ็มอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ second year still here with เอม จริงๆมันด้านนี้แต่ว่าถ้าอย่างนี้มันจะกลับด้านใช่ไหมทุกคน สวัสดีค่ะ ก็จริงๆแล้วอยากจะไลฟ์เมื่อวานก็เป็นคำขอบคุณทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เอ็มนะคะ ก็เลยมาไลฟ์วันนี้แทนเมื่อวานจะบอกว่าถ่ายละครตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยไปถึงแต่หกโมงครึ่งก็เลยมาไลฟ์นะคะง่ามาแล้วเมื่อกี้ฮัลโหลมีคนโทรมาใครก็ไม่รู้ ก็เลยยังไม่รับกดวางก่อนเดี๋ยวค่อยโทรกลับเนาะสวัสดีค่ะอ่าว่างค่ะเคลียร์คิวแล้วไม่รู้เหมือนกันน่าจะมีธุระนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคุยได้นะคะก็สวัสดีทุกคนมากเลยก็อย่ามาตามนัดแล้วจริงๆจะบอกว่าเอ็มสวยตั้งแต่บ่ายสองแล้วแต่ว่าต้องรอเวลานัดก็เลยรอสามโมงเนาะเอ็มอยากเจอตัวจริงมาเลยมาเลยมาเลยเจอตัวจริงได้เลยนะคะก็อีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็น Special Live Second Year Still Here with เอม นะคะก็เป็นเข้าปีที่เข้าปีที่เท่าไหร่นะปีที่สองหรือปีที่สามไม่รู้เนี่ยปีที่สามสิใช่ป่ะใช่เข้าปีที่สามแล้วของบ้านนะคะ Heavenly Smile ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งหลังที่รักมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้อยู่ด้วยนะคะขอบคุณแอดมินขอบคุณทีมงานทุกคนมากเลยนะคะก็รักมากๆที่ดูแลเอ็มนะคะจริงๆก็เพิ่งครบรอบเอ่อเนี่ยแหละครบรอบของบ้านเอ็มนำไปด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่เป็นกำลังใจให้ค่ะสวยแต่เกิดแล้วไอ้ยะเข้าปีที่สามถูกต้องก็ครบรอบสองปีเข้าปีที่สามนะคะเอ่ออยู่ไกลอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไกลอยู่ไหนเอ่ย คิดถึง อ่า นั่นแหละ มีอะไรจะถามไหม <laughs> ตืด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 อ่า ใช่ขอบคุณพี่แอดมินคนสวยนะคะ พี่นิกนะคะ แล้วก็ขอบคุณบ้านเอ็มน้ำนะคะ เพราะว่าจริงๆ anniversary เราใกล้กันเลยเนาะทั้งสองบ้านเลยของเอ็ม แล้วก็เอ็มน้ำเพิ่งเลือกผู้โชคดีไป อ่า ฮัลโหล Hi เอ็ม สวัสดีค่ะ อยู่ปัตตานีไง อ๋อ คนใต้นะคะ อ่า สวยตลอดเวแม่เจ้าอะไรล่ะ ก็อยู่กันมาตั้งสองปีจะเข้าปีที่สามแล้ว ขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดอะไร แฟนอยู่ไหนคะ แฟนอยู่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะไปทำงานนะคะ ที่เซ็นทรัลที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ เอ่อนครศรีธรรมราชอุ้ยอยากไปมากเลยค่ะ อยากจะพาคุณยายไปเที่ยวนะครับ มี meeting อีกเมื่อไหร่คะ จริง ๆ แล้วพอเข้าเรื่อง meeting เนี่ยเราก็จะเป็นเวลาที่เราจะขายงานนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเจอเอมนะคะ จริงๆงานเนี่ยจะลงในเพจของ ของ Heavenly Smile อยู่แล้วนะคะ ใน Twitter จะมีเยอะมาก จะมีแบบอัปเดตเรื่อยๆอะไรเงี้ยจากทางแอดมิน เพราะว่าพี่นิกก็จะคุยกับเอ็มเสมอว่ามีงานอะไรอัปเดตนะคะ หรือไม่ก็ติดตามเอ็มน้ำก็จะอัปเดตเหมือนกัน ส่วนงานที่อยากจะนำเสนอทุกคนก็คือวันที่ สิบ สิงหานะคะ ก็คืองานที่ Castle ชื่อ The Castle Black Party ที่จะร้อง กับพี่แอร์นะคะ ก็นักร้องนำจัดที่ไหน จัดที่ไหนเลย จัดที่ แถวทองหล่อใครอายุเกิน ยี่สิบ บ้างยกมือขึ้น ใครอายุเกิน ยี่สิบ ยกมือขึ้น อ่า ไม่มีเลยเหรอ มีคนอายุเกิน ยี่สิบ บ้างเปล่า หรือว่าแฟนมีแต่เด็กๆ มีแฟนโตๆบ้างเปล่า ได้ค่ะ ไปญี่ปุ่นรอบหน้าเดี๋ยวจะ ไปหานะคะ อยากไปมากเลยค่ะ ตอนนี้ อยากไปอีกแล้วนะคะ ญี่ปุ่นติดใจมาก อ่า เกิน ยี่สิบ แล้วเนาะ ใครที่เกิน ยี่สิบ ก็เชิญชวนเลยจริงๆ จะบอกว่าเตรียมเพลงเตรียมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะวันนี้แหละอีกพอไลฟ์เสร็จเอ็มจะลงโปสเตอร์ใน Instagram นะคะ ชวนชวนทุกคนมากัน ก็ บัตรไม่แพง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ดูทั้งเอ็ม แล้วก็ได้ดูวงอื่นด้วย <sighs> วงอะไรรู้กันอยู่แล้วติดตามได้เลย The Moose นั่นเองนะคะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่เอ็มชื่นชอบนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีเอ็มงานนี้เอ็มก็จะแอบแวะไปดูด้วยแหละ เพราะว่าชื่นชอบพี่ๆเขามาก แล้วก็เพลงโดนใจมากยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ วันที่ สิบ สิงหานี้ ไม่พอจะบอกว่า meeting เล็กๆอีกหนึ่งอันนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ก็คืองาน เอ เอ็ม ซี เอมินซาร่านะคะ เอ็มจะพูดขายของไปเรื่อยๆ ทุกคนมีคำถามก็ส่งมา อ่าเอมินซาร่าเป็นอีกงานหนึ่งที่เตรียมงานกันแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วเลยทั้งพี่มินพี่ซาร่าก็คึกคักมากอยากจะ อยากจะเล่นมากๆงานนี้ไม่มีอืมไม่มีอายุ หมายถึงว่าอายุเท่าไหร่ก็เข้าได้นะคะ ก็เชิญชวนอีกหนึ่งงานละกันเป็นงาน charity น่ารักน่ารักนะคะ กันเองก็จะเป็นงานไม่อาจจะไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆของพวกเรานะคะ เอ เอ็ม ซี นะคะ รวมพลคนรักเอมินซาร่าไว้ในงานค่ะ ก็จะมีทั้งเขาเรียกว่า เอ เอ็ม ซี เนี่ยจะเป็นงานที่ เน้นแบบเน้นทอล์กโชว์ไม่ร้อง <laughs> เราเล่น คือจะบอกว่าเราก็ร้องเพลงแหละ แต่เราก็จะอยากอยากใกล้ชิดนะคะ คนที่อยากใกล้ชิด อยากมีคำถามอยากเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอกันได้ที่ เอ เอ็ม ซี ส่วน Castle Black เนี่ยจะเป็นค่อนข้างต่างก็คือเราจะเน้นดื่มผิดเน้นร้องเพลงอะค่ะ แนวเพลงอะไรต้องไปติดตามนะคะ ก็จะไม่ได้ dance มากนะคะ รอบนี้ใน Castle Black ใครที่ อยากเห็น เอ็ม Dance ก็อาจจะต้องรออีกนิดนึง แต่งานนี้ก็สนุกแน่นอนรับรองเป็นอีกแนวเพลงหนึ่งที่มัน อ่า บอกไว้ก่อนเลยว่ามันมาก ไม่จำกัดอายุสิคะแฟน ใช่ วันที่ เอ เอ็ม ซี เนี่ยไม่จำกัดอายุ ขอ ขอทวนคำว่า Zara อะไรหรอ อยากไปทุกงานแต่ตังในกระเป๋าไม่เข้าใจ เราเข้าใจทุกคนนะคะ ที่บอกว่าแบบว่าเอองานเยอะอะไรอย่างงี้ แต่ว่า อ่า นั่นแหละ เลือกได้ตามใจเราไม่เราไม่เขาเรียกว่า เราไม่ได้บังคับแต่เราอ้อนมาเถอะนะ มาเถอะมาดูเขาเถอะ ฮาย ก็อยากให้มาดูจริงๆ ทุกคนตั้งใจมากเลย ตอนนี้ก็นักดนตรีก็เตรียมเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ มีนักดนตรีคนหนึ่งดูอยู่ด้วยนะคะ รู้ เออก็นั่นแหละ เราเตรียมตัวเตรียมซ้อมกันอย่างดีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งวันซ้อมให้ทราบกันอีกที ถ้าใครอยากจะมาหากันในวันซ้อมนะครับผม อ่าวันนี้เริ่มพูดพูดเยอะแล้ว มีใคร อยากจะอะไรไหมนี่ขายของเก่งหรอ ไม่เก่งหรอก ไอ้แหวนตก เอ่อทำไมถึงจำกัดอายุเหรอคะ คือบางทีบางทีมันเป็นแบบว่าที่ที่เอ่อที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะน้องๆต้องอายุถึงยี่สิบบวกก่อนนะมันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับเด็กวัยเยาว์อายุสิบห้าอะไรอย่างงี้ก็นิดนึงมี age restriction ใครที่อยากมาดูจริงๆก็เนี่ยแหละมา เอ เอ็ม ซี ได้นะคะ เปิดขายบัตรวันที่ ยี่สิบสี่ เอ เอ็ม ซี แต่ว่า Castle Black เนี่ยติดต่อได้เลย ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยเข้าไปดูใน Twitter เนาะ Twitter ได้เลยค่ะ อยากให้มากันเยอะๆนะ เขาตั้งใจร้องมากเลยจะบอกว่า ชุดสวยด้วย เราเลือกชุดแล้ว <laughs> เราตื่นเต้นไงเราก็รีบ อ่า กลับมาจากเชียงราย กลับมาจากเชียงรายตอนไหน เอ็มไม่ได้ไปค่ะเอ็มหลอกค่ะ อยู่กรุงเทพถ่ายแถวบ้านนี่เองค่ะ อ่า ตึ๊ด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 วอดก้าเหรอวอดก้าอยู่ข้างนอกค่ะ อยากเจอเหรอ ไม่ต้องเจอหรอก ต้องเจอมันหรอกแต่อยากอยากเจอเหรอ มาเชียงใหม่ดียูลงมากรุงเทพสิครับ ลงมากรุงเทพลงกรุงเทพ อ่าตึ๊ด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  เอ เอ็ม ซี ที่ไหนคะ จัดตรงเพชรบุรีนะคะ ตรง Creative Industry ค่ะ หรือว่าที่ชั้นสองของเอ่อ M Theater ค่ะ ชั้นสอง อีกครั้งนะคะ ขอบคุณมาก ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว เดี๋ยวจะต้องออกจากบ้านไปทำงานแล้ว โอ้ อีกสิบห้านาที ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาเที่ยวเปรูไม่เอา Have fun นะ you in Peru อ่า วอดก้า love you too วอดก้าจะจะอยากเจอไหมอ่ะ อยากเจอวอดก้าไหมหืม รถติดใช่ป่ะ นี่ไงก็เดี๋ยวต้องออกจากบ้านเลยไง เพราะว่ารถติด รถเตียด อ่านแท็กคือเล่าความพีคของเมื่อวานให้ คือเราไปถึงตั้งแต่หกโมงครึ่ง แล้วก็ รู้ว่าวันนี้เป็นแบบเป็นครบรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็อยากอ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คือตรงนั้นมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์จริงๆเงี้ยค่ะ ก็ ต้องมาตามอ่าน คือเมื่อคืนนอนดึกมาก เพราะว่าอ่านแท็กเอ่อ second year still here with M นั่นแหละ นั่งอ่านแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจริงๆนะคะ เอ่อ อยากจริงๆอ่ะอยากอ่านแบบ real time มากกว่าชอบแบบนั้น แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ แล้วก็ถ่ายเสร็จประมาณสี่ทุ่มนะคะ กลับบ้านก็อาบน้ำเมื่อวานอาบน้ำด้วย ก็นั่นแหละ ก็ได้อ่านทุกคนขอบคุณมาก อยากเจอเอ็มก็มาหาเอ็มค่ะ วันที่สิบจะขึ้นมาหาเอ็มแล้วดีมากเลยมาเลยมาเลย รับมัลติสเป็นไปเลี้ยง โอ้โห ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากเลี้ยงหมาพันธุ์ชิวาว่าติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่าง <laughs> ติดต่อได้เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแวะไปหา โอเค ถ้ารถไม่ติดก็ไปไม่ได้ จุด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 อาบน้ำค่ะอาบน้ำค่ะเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะคะ <laughs> ปกติไม่ค่อยชอบอาบค่ะ เพราะว่าโลกร้อนประหยัดน้ำค่ะ ใครไม่มานะ โกรธ งอน มาเจอกันเยอะๆนะ รู้เปล่า อยากจะให้ทุกคนมาสนุกกันนะคะ เรียกว่าเป็นปาร์ตี้เล็กๆนะคะ Happy Anniversary ค่ะ อืม Happy Anniversary ค่ะ ก็เหมือนเราครบรอบที่เราคบกันมาเนาะ เข้าปีที่สามแล้ว แล้วก็อย่าเพิ่งเลิกกันเนาะ ก็ เอ่อ เอ็มไม่ค่อยชอบเข้าปีที่สามปีที่สี่เท่าไหร่นะคะ ใจไม่ค่อยดี ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะคะ เอ็มไม่ อยู่กับเอ็มไปนานๆก่อนอย่าเพิ่งบอกเลิกกันเนาะ มีคนอื่นได้ประปรายนะคะ มีกิ๊กมีอะไรอย่างงี้ได้ ว่าอย่ามีเป็นตัวเป็นตนเลยสงสารเอ็มเถอะ เอ่อ คิดถึงเหมือนกันนะคะ โดนแกล้งจนชินแล้วค่ะ ไม่เลิกค่ะ สัญญากับเขาก่อน เร็ว สัญญา สัญญา คบแล้วห้ามเลิก คบแล้วห้ามเลิก ใช่ค่ะ เข้าปีที่สามถ้าเป็นแฟนกันนี่เริ่มมีปากเสียงค่ะ ปีแรกจะเล่าปีแรกนะคะ เราคบกันปีแรกนะคะ เอ็มทำอะไรทุกคนก็จะดีดีดีน่ารักไปหมดนะคะ ปีแรกยิ่งแบบหกเดือนแรกก็จะสวีทเป็นพิเศษนะคะ ปีแรกก็ยังดีอยู่ เข้าปีที่สองเริ่มเริ่มไม่ว่างนะคะ ทุกคนเริ่มติดงาน เริ่มรถติดนะคะ บอกว่าเอ็มรถติดฝนตกไม่มามาหาไม่ได้นะคะ นี่เอ็มก็รอดูเข้าปีที่สามว่าจะเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นตาม step นะคะ จริงๆปีที่สามเขาเรียกว่าเป็นปีอาถรรพ์หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เอ็มก็รอดูว่าทุกคนจะทิ้งเอ็มหรือเปล่า งะ ตอนนี้ก็ดี ดีค่ะ แต่ตอนนี้ทำไมแอร์ห้องไม่เย็นไม่รู้ ร้อนมาก เอ่อ สัญญา น่ารัก น่ารักมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ มีอะไรจะถามไหม เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานแล้ว แม่บอกว่ารถติดค่ะ จริงๆก็ขอบคุณ แล้วก็อีกแท็กหนึ่งที่ที่น้องมีเมื่อกี้บอกเข้ามาเห็นเรายังไม่ได้พูดก็ เอ่อ ที่บอกว่าบอกรักเอ็มโดยไม่มีคำว่าเอ็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนพิมพ์ว่าสวยหล่อ ล้อเล่นก็ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมานั่นแหละ เบลอ Happy second year still here with เอม Yes Happy anniversary ค่ะสระผมแล้วเด้อสระแล้วอย่า เอ็มเรียนมอต้นที่ไหนคะ เอ็มเรียนที่เอ่อรุ่มฤดีค่ะ ไอ ไอ เอส ค่ะ จะล้างอาถรรพ์ เออ เราจะคอยดูนะตัวเองล้างอาถรรพ์ เออ บอกรักเอ็ม เออ บอกรักเอ็มแล้วมีคำว่ารัก เออ ขอบคุณ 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 โอเค อาถรรพ์สินะ แหม รู้ดี ค่ะ เดี๋ยวจะตั้งใจทำงานนะคะ จริงๆวันนี้ไม่ได้ร้องเพลงนะคะ วันนี้ไป ไปพูดคุยนิดหน่อยค่ะ ก็ แต่ว่าเดี๋ยวจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ เมื่อวานปวดคอไหมหรอคะ อ่า จริงๆนอนท่านั้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้พิสดารอะไร แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ชิน แต่ว่าเอ็มชินแล้ว ก็นอน นอนได้ทุกท่าค่ะ หลับ หลับได้หมดทุกที่ อ่า เออ นั่นแหละ ไม่มีคำว่ารักนั่นแหละ งง เอ็มงงเอง ขอโทษ ขอโทษ ตึ๊ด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  ไปไหน รออยู่ที่ไหน อ๋อ อาฟงหวัดดี รออยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งเหรอ รอก่อนนะ เราไลฟ์ก่อน ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันครบรอบค่ะ ขอบคุณที่คอยเชียร์นะคะ พี่จะไม่เลิกกับเอมแม้ว่าเอมจะขอเลิกกับพี่ เราขอเลิกกันไหนแล้วเหรอฮะ ยังไง เอมสายนอนใช่ นอนเก่งมาก ตึ๊ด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 มีคำถามอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวสามโมงครึ่งจะต้องออกจากบ้านแล้วนะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามมาตั้งแต่ในบ้านนะคะ ไปทำงานบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ พี่เอ็มสบายดีค่ะ แต่ว่าอาจจะอาจจะตื่น เขาเรียกว่านอนดึกหน่อย ก็เลยแบบเหมือนมีน้ำมูก วิ่งเหรอ เอาข้างซ้ายข้างขวาเลยพัฒนาแล้ว มีน้ำมูกค่ะ ใช่ค่ะ นิดหน่อยค่ะ เอ็มฉันแจ้งว่าติดนะ รู้แล้ว ไปสาย เพราะว่าไปสายเพราะว่าไลฟ์ไง อย่าบอกพี่ทีมงานนะ ไลฟ์ต่อบนรถเลยค่ะ จะดีเหรอ ไม่เอาหรอก อยากเจอมาหาได้ค่ะ สองข้างพร้อมกัน ดิ เอ๊ะ เล่นมุก เดี๋ยวเราทำนะ สองข้างพร้อมกันก็ เออ เบื่อเล่นมุก พี่เอมหนูอยากส่งของไปให้เหรอคะ โอ้ ขอบคุณนะคะ take care ค่ะ ลี่อยู่แถวนั้นไง ดีดีดีอ่าจอห์นสโนว์ and วอดก้านะคะ เดี๋ยวเอาวอดก้ามาหาไหม อยากเจอให้เจอแป๊บเดียวนะ เพราะว่ามันซนมาก รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ก้ามานี่มา ก้ามานี่ ก้ามานี่ เร็ว เฮ้ย ร้องไหมอ่ะ ร้องไหมอ่ะลูก มาแล้ว มานี่ไง นี่ไงวากาวากาเซฮายหน่อย ก็สวัสดีทุกคนก่อนครับ โอ้ยวากาตัวเหม็นมากเลยอ่ะ ไม่มีใครพาก้าไปอาบน้ำเลยอ่ะ ป้า เหม็น อ่า ทุกคนคะ ขอค่าอาบน้ำวาก้าหน่อยค่ะ เหม็นมากเลยอ่ะ จ้า โชว์หน่อย โชว์หน่อยลูก มีใครจะรับวอดก้าไปเลี้ยงไหมคะ ยิ้มยิ้มยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มยิ้มเร็ว ยิ้มสิแกยิ้มสิ โอเค นั่นแหละ ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วจริงๆ ได้อีกหกนาทีเนาะเอ่อเอ้ย Don't lick me ป่ะ นี่ไง มีคนจะพาก้าไปอาบน้ำเยอะแยะเลยลูก ขอบคุณก่อนครับ ลูกขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน อ่า นี่ไง เอามาเป็นนี่ วอดก้า เดี๋ยวจะพาไปเจอเพื่อนชื่อว่าจอห์นสโนว์ โอเคปะจอห์นสโนว์เป็นไม่ใช่ตัวละครจาก Game of Thrones นะ แต่เป็นเพื่อนวอดก้าเอง นั่นตายใช่ไหมลูก เจ็บหลังเหรอคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน หอมแก้มเร็ว หอมแก้ม ใครตัวเหม็นกว่ากัน หืมใครตัวเหม็นกว่ากันลูก ขอบคุณค่ะ ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงอะไรดีก่อนไป ร้องหนึ่งเพลง ดีไหม อุ๊ยอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ อยากฟังเพลงอะไร เอ่อเพลงอะไรดีล่ะ เราก็ไม่ได้เตรียมด้วยสิ Kiss เอมตัวหอมมากวันนี้ อยากให้ทุกคนดมกลิ่นวอดก้า ใครจะ ใครจะอาสามารับมันไปหน่อยเร็ว เอาไปอาบน้ำเร็ว เหม็น เพื่อรักเหรอคะ เพื่อรักน่าจะได้ฟังกันในงานสักงานหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ชอบชอบชอบ จะได้ลองไหมนะวันนี้เพลงเนี่ยกล้าอยู่นี่ด้วย ร้องเพลงอะไรดีนะ ช่วยวอนจะลืมนะ ก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย ก็คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าตั้งครึ่งชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพฝันที่เธอให้ฉันมันลืมไม่ไหว วู้ นี่ไงร้องให้ฟังแล้วนะคะ ก็ลองให้ฟังเป็นพรีวิวนะคะ เผื่อใครอยากจะไปฟังกันตามงานนะคะ ดีไหมเราเป็นน้ำจิ้ม เราจะไม่ร้องทั้งเพลงเพราะเราเล่นไม่ได้หรอก นั่นแหละ อยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้เอ็มนะคะ ตามงาน เอ็มจะซ้อมไปอย่างดีเพื่อทุกคนนะคะ ก็อาจจะมี comeback ของกีตาร์โดเรมอนด้วยนะคะ เพราะว่าคิดถึงน้องแล้วไม่ได้เล่นน้องมาเป็นปีแล้วนะคะ น้องม่อนนะคะ น้องม่อน ใครอยากเจอน้องม่อนก็ อาจจะเจอได้ตามงานเราก็จะไม่บอกว่างานไหนที่ได้เจอนะคะ อยากร้องเพลงนี้จังเลย แต่ไม่รู้จะเล่นได้ไหมอืม อู้ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอเวลาลืม ตึ๊ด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 สามีอะไรล่ะ เดี๋ยวจะต้องไปแล้ว ใครคิดถึงน้องม่อนบ้าง น้องม่อนในงานปีที่แล้วนะคะ เคยเล่นเอาไว้นะคะ งาน On the Rock นะคะ เป็นกีตาร์โดเรมอน น่ารักมากเลยนะคะ ก็อยากจะให้มันได้เจอกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไปเจอกันได้อย่างที่บอกนะคะ ก้า ก้ายัง ก้า ก้าอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงมันชินค่ะ มันเล่นแบบนี้ตลอด เล่นกันอย่างนี้แต่มันตลอดค่ะ คนไม่ต้องห่วงห่วงเอ็มดีกว่าค่ะ อ่ะ แต่เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนจะได้ฟังในงานแน่นอนนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ฟังเอ็มร้องอาจจะได้ฟังพี่ๆ เขาร้องกันนะคะ ก็แต่เป็นเพลงที่เอ็มชื่นชอบแหละเนาะ เพลงดี มีบางอย่าง นั่นแหละ อยากให้ทุกคน ไปกันเยอะๆเนาะ ตอนนี้เอ็มก็จะต้องไปต้องลาทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งมาไม่ได้ <laughs> สามโมงแล้วไปทำงาน มีคนทวงด้วยวะ มีคนบอกว่าไปได้แล้ว เหรอ เพื่อรักหนึ่งท่อนเหรอ เดี๋ยวดูกันนะว่าเล่นได้ไหมนะ หนึ่งท่อน แล้วเดี๋ยวไปตามฟังนะคะ เพื่อรักร้องแน่นอนนะคะ เร็วๆนี้ แต่ไม่บอกว่างานไหน สักงานหนึ่ง เอิ่ม ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ได้ค่ะ ก้าแบนจริงๆอะตอนนี้คือก้าอยู่หลังกีตาร์นะคะ ทุกคน จ้าเอหน่อย ก้าลูก เอ๊ เดี๋ยวเล่นอีกเพลงหนึ่งแล้วไปละ อู้ เอ่อ แบตก็จะหมดด้วยนะ เปลี่ยนอืม อืมแป๊บนึงนะทุกคน รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้วเพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรัก ไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป เย้เย้เย้ ทุกคนไปตามฟังกันได้นะคะวันนี้จะไปแล้วบ๊ายบายฉันคงไม่รู้ตัว ไม่ได้ทันระวัง อยากให้เธอเข้าใจ สัญญาจากนี้ไป หากเรายังต้องเจอ จะไม่ทำให้เธอนั้นต้องรำคาญ baby เธอ เธอคงไม่รู้ว่าเพื่อนเธอคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน บายบาย